สวัสดีค่ะพี่น้อง กิจกรรมวันหยุดที่ผ่านมากะ ลูกมาบ้านล่ะพี่น้อง ให้ลูกมาร่วมตัวกันนะคะทั้งลูกสาวลูกชาย ลูกเขยลูกไผ่ ไปนาล่ะพี่น้องเพราะว่า งานอยู่ไร่อยู่นาหลายคักช่วงนี้ หลังจากที่เจาะน้ำบาดาลแล้วเนาะค่ะ ก็เถียงนาเก่าอีพ่อนี่ก็ถูกทุบถูก เคาะปูนออกเก็บออกทำความสะอาดจ้ามันแตกมันร้าวเนาะค่ะมันโดนหลังคามันบ่มีมันก็ยะ ออก คูสร้างคูสาอีพ่อนี่ก็เริ่มทำความสะอาดล่ะพี่น้องเผาใบไม้ใบหยัง ออกมานามื้อนี้ก็เอาใบไผ่มานำพี่น้องเอามาตีกันหลานจ้า เพราะว่านอนเล่นนั่งเล่นอยู่มักไปยืนโยนนั่นโยนนี่ลงในสางเนาะค่ะย้านตกห่าเที่ยน้ำขึ้นมาเต็ม สานี่หลานก็สิย้านตกน้ำแหมค่ะพี่น้องก็กันไว้ดีก็ปล่อยโล่งเนาะค่ะ ประมาณนี้จ้าให้ลูกตีละก่อนงานแรกก็คือตีไม้ล่ะพี่น้อง งานต่อไปก็ย้ายโอ่งเด้พี่น้อง <laughs> ย้ายโอ่งบัดนี้เบิ่งดูล่ะ มื้อตอนนี้เอิ้นเพิ่นมาซอยเพิ่นยังย่างมาบ่ฮอดเด้พี่น้องก็เลยมาเตรียมสถานที่ไว้ว่าสิย้ายมาหม้องใดว่าซั้น ก็ย้ายมานี่ล่ะค่ะมาย้ายมาหม้องเพิ่นต่อหาท่อน้ำไว้ข้างห้องน้ำนี่ล่ะค่ะ อัน บัดนี้แผงปูนบ่รู้พี่น้องแตกจะจางปางอยู่นี่ อันตอนย้ายโอ่งนั่นไปพิงว่าซั้นพังลงหมด อัน นี่ล่ะค่ะแผงโซลาร์เซลล์แบบคือคันมีน้ำมีโอ่งแล้วยายก็สิต่อลงไปปลูกอิหยังกินเนาะค่ะ กำลังงัดกำลังนั่นกันอยู่พี่น้องเอ้ยรอผู้เพิ่นมาซอยก็ ก็ อันย้ายอันกันเอาเองซะก่อนว่าซั้นพอตอนหน่วยที่สองเพิ่นก็มาค่ะผู้เพิ่นซอยก็มาเพิ่นล้อมรั้วอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ เพิ่นล้อมลวดหนามให้น้องเขยน้องสาวอยู่นี่ล่ะค่ะนาติดกันก็เลยเอิ้นขอแรง ขอแรงมาซะก่อนว่าซั้น <laughs> เพราะว่าย้านมันแตกเนาะค่ะมันโอ่งเก่าเราบ่แม่นมืออาชีพ ย้ายโอ่งคือจั่งอั่นเพิ่น มาหาย้ายเดะเพิ่นย้ายสองคนสามคนเพิ่นก็กลิ้งไปเอาโลดอันนี้จะว่าบ่มีหม้องจับพี่น้องก็ยังไปบ่ไหวก็ยังไปยากอยู่ค่ะ เตรียมอุปกรณ์พี่น้องเตรียมไม้เตรียมแป้นไว้ถ้าไปรองว่าซั้นว่าพู้นน่ะ อันอันนั้นน้องเขยเดะน่ะยกแป้นมาเบิ่งดูพี่น้องซมแซวหลาน แตกสวดสวดมาไร่มานาค่ะวันหยุดจักรุ่นมีหลายรุ่นพี่น้องเอ้ยสะพอตีไม้กั้นไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> แตกแซวแซวหยอกกันสวดสวดเทิงมันก็เทิงนอนเล่นโทรศัพท์เทิง ญาดของเล่นกันผู้ใหญ่ก็เฮ็ดงานไปเนาะค่ะโอนอัวกันพู้นน่ะ เถียงนาอีพ่อจักหน่อยก็สิได้ปรับปรุงมุงหลังคาน้ำก็ไหลจากจากอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันแดดเนาะค่ะกำลังแดดร้อนเลยช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ